เขาจะแวะเก็บพักนี่กับเมื่อจืนใส่ไข่เม,มนูอาหารบ้านปา่าที่แบบว่าอลายหลายคนอาจจะบกเคยได้กินดอกแตบบ่ว่าสบายดีท่านผู้ชมที่เขารบพักเนาะมือนีกับพบกตบคบุนเซนเคยที่ซ่องบมาโมกุลมือนีเขาก็ได้ขึ้นภูมาเพราะมือนีเป็นย่ำแรงตามปกติเนาะในชีวิตประจําวันของเขากะจะออกมาเก็บพักเก็บมีฮานอหานีฮานั่น พื่อเอากลับไปเฮ็ดอาหารตอนนี้เขาก็เลยขึ้นมาฮอดเครื่องทา้งแล้วเดี๋ยวเขาลงพูตัวนี้ลงไปฮอดลุมกันจะไปฮอดเป็นหมู่บ้านน,น้อยๆแล้วก็มีธงหน้าเนะาะบ้านจะเป็นธงหน้ากว้างๆเดี๋ยวเขาจะไปเบื่องว่ามันจะมีะพักพืชทันยาารมันอย่างไ้เขาเก็บไปเป็นอาหารตอนนี้ก็มาฮอตอนนาา hot, อทางลงหมูบ่บ้านเบิ่งลุ่ม่นอยู่กลางนา ไปลองไปบัดน,นี้นะตอนนี้ก็หมูเฮาเนาะวงเพล่นไหนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วซะตอนนี้ยังขาดก็นี้จะพักเอาไปซุป <c oughs> อยู่ลุมผนเป็นทงนะแล้วก็มีอ่าขาจเจ้าเฮ็ดหน้าแซงเนาะเดี๋ยวเขาลงไปเบิ่งไก่เลยว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวตอนนี้เขาจะแวะเก็บพักเนาะทุกคนเนาะโมมาเก็บพักก่อน เดี๋ยวเราจะแวะเก็บพักนี่ก็เมื่อชื้นใส่ไข่เมนูอาหารบานป่าที่แบบว่าอ่าหลายหลายคนอาจจะบกเคยได้กินดอกแต่ว่าสําหรับอยู่บานเฮาหันอ่ามันหวานลายนาะนี่เนาะมันจะเป็นดอกดอกหวานป่าที่แบบว่าอ่าเฮาเด็ดแล้วก็กินนนำมันโมเฮ็ดให้เขาเบิ่งดูโมเด็ดอันหัวนี่เออเดี๋ยวโมจะกินให้เบิ่งเนาะว่ากินเนาะด้วิธีการกินนะกินสดสดจากป่าอันนี้มันหนำหวานธรรมชาติเด้อทุกคนนี่ มดก่อันกินมดยังมาตอมเนาะเบิ่งแต่ความแซ่บความหวานาจะเลยนี่เออหวานไ่นะนี่ห<า>ล,ลังจากหั่นสวนอันนี้หั่นเ,เอาไปจืนใส่ไข่เนาะเดี๋ยวตอนนี้ให้โมเก็บแต่ว่าอันที่แซ่บที่สุดหัน่นเมนโตที่แบบนี้เ้ยทุกคนเ้อเดี๋ยวเขาจะอ่าเอาเป็นพวงจะนี่เลยเนาะแลอกเข่กลับไปจ่ายอยู่ผนเนาะเอาแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวใหมโมเป็นหาจักหน่อยเอาโมเอามาใส่ธงที่กุนเปยนี่กุนเปยทงมากี่ทุกคน ทงคุนแบบว่าย่ามย่ามกระเป๋ากบับอันนั่นเลยเดี๋ยวให้โมเพินหาจักหน่อยอืให้โมเพินหาจักหน่อยเดี๋ยวเฮาลงเอาปแล่ะก่าไปเฮ็ดเมนูจืนใส่ไข่เนาะเฮาเด็ดเอาใบมันล่วก็เขามาจิกๆิกินคือกับดอกแคเนี่ยทุกคนหูจักบวดอกแคเดี๋ยวคุณจะขึ้นาพาไ้เนาะกินคือกับดอกแคเลยนี่นะนี่โมเพินได้ดอกแคมา อืมไปเดี๋ยวอยู่ทางลุมผลก็ยังมีอีกเนาะนี่โม่นเก็บอันดอกหลายเห็นมันจะบวชแสบแบบนี้แสบโมนี่อ่อันยังบทท่านออกดอกเถอะยังจุ่มอยู่แบบนี้นแห้งแสบเนาะนี่เนาะในมันนี่เนาะ <Okay. S 1> เดี๋ยวนี่เนอ,อันนี่แห้งแสบเดี๋ยวคุณจะหูดเอาแบบนี้เลยเด้อทุกคนเด้อนี่หูแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวโม่นใสนใสชงไปบาดนี้นะโอเคบานนี้เราได้ อ่าหนึ่งเมนูล่ะเนาะสำหรับเขาพูเขาป่ามันก็บไ่ได้หยุ่งยากเลยมันกลือโมเป็นจมมาสั้นเดี๋ยวให้โมเิ่นจับมานี่อยู่นี่มีบ้างหลายๆทุกคนเห็นบอกจนเป็นพวงเป็นพวงเลยเดี๋ยวเขาแวะเก็บอยู่นี่จะกข้าวเนาะเราจึงจะลงไปทงนาเพิ่นไปเก็บผักเดี๋ยวแวะเก็บจะกข้าวกอนอ่านี่เลยนี่เนาะ โมจับมาโซกล่องเนี่ยโมจะมาโซกล่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูนี่นะมีหมดมีหมดเดี๋ยวเอาให้สาวๆเพื่นมาจับถ่ายหูโป๊กคลิปหน่อยนึ่งเนาะสมุดป๊กลยลายก็ได้มุกกันละให้กันละหนึ่งทักอ่อนคือเตี่ยกันละ <c oughs> อ่าหนึ 1, 2, 3, ่งสองสามเคล็หนึ่งสองสามเคละ, 1, 2, 3, คละโอ้หมวกันบังนนะยาแะไปสันก็เอาเดินทางลงมาอันนั้นจะเป็นอันสประทานหรือว่าเป็นบอนกังเก็บน้ำเนาะสำหรับอ่าละดูเหตุน,นาเขาเจ้า <c oughs> เขาจะปล่อยลงพุนแต่ว่าก้อนหน้าหันกุลมาในี่นำยังบวท่านแหงแต่ตอนนี้น้ำได้แหงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ย่อน่าอ่าไทยบา้านอ่าแถวนี้เนาะแต่ละหลังคาเฮือนเขาเจ้ากับตอทอลงมาดูดนาเพื่อไปสมใส่ในชีวิตประจําวันละกะอีกอย่างหนึ่งหันซวงเนี่ยเขาเจาเริ่มเฮ็ดหน้าแซงเนาะทางด่านพ่นเนาะเขากดเลยแบบปล่อยนําลงไปฮะนะเดเดีด,ด,ดคือกบอัู่ยุ่นเห็นจุดเขียเข้ยวๆบดเลยอ่ามีคนกําลังเลี้ยงงวัวแด่มีคนกําลังแบบว่าเฮ็ดหน้าเดี๋อะไรทําไมเยอะแย,ะ,ยะมากมายเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเฮยเฮลโลก่อนเยอะแ้งคง Đang làm gì thế? Đang làm gì? Ừ. À tớ này họ mà gặp anh nòng khó nòng sai của người Việt nó nị nó. Làm gì? Đi đi xuống hết chua. Kia. Hết chua rồi. Hết chua rồi. Quay. Sao không chia Quay. cho hết em? Đâu. à, Con Ăn hết rồi đấy. này. Hết à. Ôi trời ơi. Khách cháu kiếm sộp hết. Vào gióc Quay. nòng họ nó. <laughs> <laughs> Ah, con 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 à con oh, cua oh, con cua con cua ơi mà nhăng lèn đầy rồi này thưa con ô mà hết tài đấy mà níp mưa này chép hiền cái đấy bớt oh, à bớt <laughs> à đi hái rau đi hái rau thế đi nha bye bye เดี๋ยวตอนขายางลงไปลุ่มคุาโอเคทุกคนสบายดีเนาะสำหรับคลิปนี้คุณก็จะพาทุกคนมาเบ่งวิถีชีวิตของคนชาวไทยดำอยู่คงเขตนี่ล่ะกับโดยซัพพอร์ตกับเมนการดำหน้าเนาะดำหน้าของเขาเจ้าในทงนี่ทั้งด่านพีเนาะนี่เขาเจ้ากำลังดำหน้าอยู่มือนีคุณกับโบ,บมีเฮียนเนาะมือนีวันทิดคุณก็เลย อาศัยเวลาตอนแรกนี่แหละมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นเกี่ยวกับการเฮดไห,หเฮ็นหน้าของเขาเจ้าอันนี้แมนจะจแมนลดูนาแซงเนาะเพราะว่าอยู่ประเทศเวียดนามนี่แมนประเทศที่ส่งเข่าออกหลายที่สุดแลละกับผลิตเข่าได้ได้ลายที่สุดใน,อาเ,อ,เน,นอ,อาเซียนเขาเนาะอาเซียนเขาเนาะปอพิษเลอาถือกับควาภัยน้ำเพราะว่าเขาเจ้าจะเฮดได้จะสามารถเฮดได้หนึ่งปีต่อสามฤดูเนาะแต่อยู่เล่าเขานี่สูงสุดกับสองฤดูแต่ส่วนร้ายเฮดแต่ฤดูเดียว แต่ยุพี่นี่ยังตำสุดนี่สองละดูเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิงเลยเนาะอ่านี่มันเขาเจ้าได้ดำหน้าไปเลยนี่นแต่ก็คือกุนว่าหันแหละเพราะว่าอ่ามันค่อนขางแห่งแลรงปีนี่น,นะราคาขาดแค่นนำองค์ที่เขาเจ้ากังเก็บนำไว้มันบทสาม,มารถมาหล่อเลี้ยงหรือมาแบบว่า,อาตอบสนองในการเฮ็ดหน้าของบรรดาพ่อแมภประส่วนของเขตนี้ เพียงพอเขาเจ้าก็เลยได้เฮ็ดจานวนหน่อยซือบางครอบรัวก็ได้เฮ็ดล็อกหนึ่งบางครอบรั้วก็ได้เฮ็ดสามสี่ล็อกคือที่เห็นหั่นเนาะแล้วก็เขาเจ้าจะเอาผา้ายางหรือว่าพลาสติกพลาสติกหั่นมาป่านมาป่านขั้นหน้าเผื่อว่าให้เก็บนำได้ดี่ใหอาหายไปเนาะนี่เนาะห้เก็บนำได้ดีนี่เลยเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิง่งพาสดๆเต็มๆเ,เ,เ,เน,ะนาะนะาเขากำลัง ดำนาพุนแต่ว่าคุ้นแทรกกบคุ้นกสร้างดำขึ้นกันอยู่บ้านคุ้นก็เคยไปจ้างไปหาได้มื่นหนึ่งหกสิบพันเนาะคันถ้าถือเขาเจ้าเมากับคนต่อคนเนาะมื่นหนึ่งหกสิบพันต่อคนคันดำนาเนี่ยคุ้นก็ถือว่าแบบเวียกผุดยิ่งกับเฮ็ดเป็นเวียกผู้ชายกับเฮ็ดเป็นโบแมนโมเลยนี่นี่ไปเบิง่งนลานเขาเจา้าน้องเขาเจา้าเลี้ยงงัวเดี๋ยวไปร่มน้ำนเบิ่งว่าเราจะอายหรือบน่นเนาะกล่องมันจะขนข้างซันหน่อยนึงลืมเอาใหม่ chắp còn mà lưu màu kim bồ mà chào cháu chăn bò à có mấy con có bò mấy con hai con à thêm mẹ cháu đâu rồi về thuật châu à thế thế cháu sang đây sống ở ở cùng ai ở với bà ở với bà thế nhà cháu bên nào ở đâu เบนเกียอ่าเขาเจาะร้านเขาเจาะอ่ามาเลี้ยงงัวมีงูสองตัวอ้าโอเคก็คือที่กับเห็นเปเดียว จะพาไปเบิ่งทั้งด่านหน้าปุณนะเขาเจ้ากำลังดำหน้าอยู่มูเขาอยู่ชัางลังเดี๋ยวผาจะเข้าไปเบิ่งอยู่ในฝนมาเออเขาเฮ็ดอะไรเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อมัน่อนขางแห่งแล้งทุกคนเบิ่งไหมโคตรแห่งแง้งเห็นน่ะเห็นน่ะเขาเจ้าไทยหน้าเนี่ยเห็นน่ะนี่เขาเจ้าไทยหน้าเนาะแต่ว่าดินมันแข็งหมดทุกคนมันบ่มีน่ำเพียงพอ ปีนี่มันแห็งแรงเพ่อเขาเจ้าจะใส่รถรถไทยหน่อยเนาะรถอีรถอแตกหรือรถอีตอกรถตอกตอกจักอื่น,นได้หยวหลายสิ่งหลายอย่างแลวกมันก็จ้านนั่แเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นเขาเจ้าป่านแต่ยังบอท่านได้เอาผ้ายางมันยังใส่เขาเจ้ากำลังดำหน้าเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิง่งเขาเจ้าดำหน้านะนีะ่แต่ว่าเขานี่เขา,เาผ้ายางป่านนีนเ้เดี๋ยวไปเบิง่ง Bởi bừng cái nó bừng phạp tìm Cầm lăng vãn khẩu Ố, và khẩu vãn hết nhằng nó Bởi vì tháng phùn cả hiến ăn đâm dù Tại bảo mát thang phì đó Hiến khẩu cho vãn khẩu Chào em nha ván khẩu á, em ván bùi Phun phun thuốc à? อ๋ทอทําอห้กุนคิดว่าอันแมนแมนเขาเปลือกหรือว่าเขาสารแต่ที่จริงเราวบแมนเล่ากําลัง,วา,าลง,างวานอันยากนะําลังยางวานอันยาเนาะยาแบบว่าแค่แต่เ,เขางามที่บอกหรืออะไรทําไมสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวทางด่านคนเขาเจากําลังดําหน้าเดี๋ยวเขาจะพาเขาไปเบิ่งไกลๆมีหอยเอ๋อ เออเราาํำลังเก็บหอยนสิแต่ว่าวานยาเราขึ้นจิบบเป็นกินเนาะเมื่อกี้นี่เนาะเพราะเขาหาวานยาไปเลี้ยสกุลแบบหยานแบบบบเป็นกินอ่ะนะเขาแบบว่าเขาแบบหัวหัวควันจักมันเขาอายเขาเลือเขาอายเขาเขาก็ยยางลมไปคือกับคนบาเนี่ยจับกล่องเขาจิบว่าเขาบาแล้วนับมือนับมันน่ะเนี่ยนนี้มันเขากาเขาจอ ในี่ใจเบิง่งนี่เนาะจะประมาณนี้นี่เข้ากะเขาเจาะนี่ยันงน้อยอยู่ยังบ่นใหญ่หลายเถอะแต่คืออยู่บ้านเขาต้องถ่ายใหญ่กว่านี้นก่นอนเนาะเขาจึงจะปลูกได้แต่คือที่แม่นเขาปลูกทั้งด่านเทิัพง่นอันกะเขาเจาะที่นี่ก็กำลังดำนาสาวนาสาวให้สาวนาเขาเจาะกำลังดำนะ

ทรั้งเทิงผุนบ่อนเก็บนำแต่มันบุมีแล้วแห้งมัแล้วเขาเจ้าก็ดำหน้าก็เออเขาเจ้าดำหน้าก็ดดำคือกับอยู่ลาวเนาะอยู่ลาวก็เอามือดำนั่นนี่แหละแต่ว่า thảo thủ đô viêng chăn lưu và chủ viên này có chở cho máy máyương chắc để khí các bạn cũng giống như bên này trong một năm thì làm ba lần à thì hai hai lần thôi à คงูเน anyway ื้อเดี๋ยวพาไปเบ่งทางลุมเจ้าเอียมเนอเจ้าแอ็งจีเนอเดี๋ยวลงไปทางลุมไปเบ่งเขาเจาะอัน thay bản khó chào cầm năng sao na khó chào cầm năng kết na chào em nhá <laughs> Anh minh à có nhớ em không Nhưng chứa nó quá có nhớ có nhớ em không thế là quên rồi à tưởng là say rượu lúc khi uống rượu xong thì quên rồi <laughs> à chào em minh nhá em là một mình thôi à à ồ oh. vâng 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 không đủ nước nhỉ vất vả lắm à vâng vâng biết rồi <laughs> tưởng là ai nhìn ở gần thì em minh <laughs> vâng em tên là quân nha vâng vâng chào em <laughs> ai á nị ăn sư em minh nó hầu hả hái rau ờ ừ. hái rau thôi hái rau cùng các bạn trên kia các bạn đang hái hái rau thì là em xuống đây อ่อ่าอันเข้าหูวจักเล่าเนาะเลาเสืออันเองมิงคนเวียดเขาจาถามผู้ตัวนี้ไปเราจะเป็นเพื่อนลาาเนาะเล่าอยู่บ้านบ้านทั้งบ้านนี่แหละแต่ว่าบ้านนี้มันก้วงขันโดยหนวยผู้นะเพราะว่าเขาเคยไปลินไปยามเพื่อนเลาามาก่อนน่ะเนี่ยเลาาเมื่อกี้นี่เลาว่าจือหน่าแต่บ่ดจืดเสือ่าสัตว์เพราะว่าเขาเคยกินเหล่าน้ำกันแต่เชื่อเดียวเสือนะ กุนก็เลยว่าวยองว่าอันกินเหล้าแหลวแล้วก็เลื่อมกันล่ะบอสินะี๋ยวตอนนี้เขาพาไปเบิร์นี่สวนขบโพดเขาเจาะนี่มันอ่าหอเฮือนคนถาเฮือนแบบว่ามีกล่อง่างน่นี่เรือยกสูงแบบนี้นี่จะเอื่นว่าหย่าสานเนาะภาษาเวียดเอิ่นว่าหย่าสานอันนั้นเป็นสวนขบโพดนี่แต่ว่าต้นทุกคนสังเกตเห็นบอกต้นต่ำๆซื่อต้นต่ำๆซึ่อแต่ว่าห่วงมันโคตรใหญ่เลยทุกคนห่วงมันโคตรใหญ่เนาะ ต้นเนื้อต้นหนึ่งนหนังห่นต่อสองห่วงเนาะนี่เนะาะวิธีชีวิตไทยบ้านคงเคตนี่ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะกุนกะแบบว่าแบบบ่ค่อยมีคอนเทนต์ดีๆมันยังแบบถ่ายให,ให้ทุกคนได้เห็นดอกแต่แนว่นได้กัใครที่ติดตามกับขอบใจเนาะแล้วก็ขอบใจที่เข้ามาติดตามเรามาฮับซมอ่าใครที่ยังบ่ท่านติดตามกัถ้าหากว่ามักหรือถึกใจกับฝากกดไลค์กดติดตามให้คุณแจเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเทปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก้นกาขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี